สวัสดีครับวันนี้เราก็มาแห่บุญกฐินนะครับที่วัดบ้านเก่านะครับตำบลเกาะกลางนะครับ นี่ก็เข้าเขตวัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่สถาน
เมื่อคืนนี้ไม่เห็นมา